วันที่ 3 ตุลาคม 2567 สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7 นาฬิกา ที่ไร่ของลุงนะ ผมกับป้า เช้านี้ลมแรงมาตั้งแต่ตอนตี 4 ตี 5แล้วนะครับตอนยังแรงนี่ยังเบาลงแล้วนะครับ ตี 5แรงมากๆ แล้วก็เมฆลอยต่ำเป็นเมฆฝน นะครับ แต่ หลังจากกลุ่มเมฆกลุ่มนี้แล้วนะครับ ท้องฟ้าก็จะสว่างเข้าใจว่า ลมก็มาจากเมฆกลุ่มนี้นะครับเมฆอารมณ์พัดเมฆกลุ่มนี้มา จากทางทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกนำฝนมาให้ เมื่อคืนนี้ฝนตกเกือบทั้งคืนนะครับ ลมแรงมากดูที่ใบกล้วยของลุงเนี่ยมันขาดหมดแล้วเนี่ย เมื่อวานยังสวยๆอยู่เลยนะ ตอนนี้ใบกล้วยลุงแตกเป็นริ้วๆเลยเนี่ยนะครับ สงสารกล้วยนะครับ แล้วก็ ลุงก็หวังว่าไอ้ต้นแรกเนี่ยต้นแรก เดี๋ยวลุงจะซูมให้ดูนะต้นแรก ต้นแรก มันมีกล้วยอยู่เครือหนึ่งเห็นไหมครับกล้วยอยู่เครือหนึ่ง ได้6หวีเพราะว่า ช่างที่มาทำบ้านบอกให้ตัด ปลีทิ้งมันก็เลยได้6หวี <laughs> ความจริงมันมีมากกว่านี้นะแต่ว่า อันนี้ดินไม่สมบูรณ์นะครับความชื้นก็น้อยก็ อย่าโลภมากเอาแค่นี้พอนะก็เลย ให้ปลีเข้าไปเราก็ได้มา6หวีนะครับเดี๋ยวก็จะตัด เอาไปใช้ประโยชน์ละเพราะว่ามันน่าจะได้ที่ได้ระยะเวลามันละนะครับ เอาซูมออกไปตามเดิมนะครับเอาออกไปตามเดิม โอเค การ อากาศภูมิอากาศในขณะนี้ก็อากาศเย็นลมเย็นนะครับ เย็นเพราะว่าลมเพราะว่าฝนหรือว่าเย็นเพราะว่าเป็นลมหนาวมันก็คล้ายๆกันนะ น่าจะเป็น ปลายฝนต้นหนาวประมาณนั้นนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะปลายฝนต้นหนาวคือปีนี้ก็ฝนตกไม่ชุก น้ำน้อย เหตุที่ฝนตกไม่ชุกน้ำน้อยเพราะว่าถนนหนทางที่เข้ามายัง ไร่ลุงอ่ะมันยังไม่พังมันยังไม่เละ นะครับปกติแล้วมันต้องเละกว่านี้นะเพราะรถใหญ่มาวิ่งไปวิ่งมา <laughs> ขนพวกข้าวโพดพวกอ้อยอ่ะ มันไม่พังก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ เป็นธรรมชาตินะครับของดินดินอ่อนรับน้ำหนักมากไม่ได้มันก็พัง ลุงก็หวังว่าลุงจะกลับ ไปทำธุระ ในเมืองได้นะหรือไปเดินทางต่างจังหวัดได้เหมือนเดิม รถคงไม่ติดลม วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ มาฟังเสียงนกเสียงกาแล้วก็เริ่มกิจวัตรประจำวันนกมันเลิกร้องไปแล้วล่ะพอมันสายแล้ว นกมันตื่นแต่เช้ามันก็ไปหากินของมัน ส่วนลุงเนี่ยกับป้าเดี๋ยวก็ต้องไป ทำการเกษตรต่อไปตัดหญ้าปลูกต้นไม้ตามเรื่องตามราว วันนี้อากาศคงไม่ร้อนนะคิดว่าอย่างนั้นนะ โอเคครับ สวัสดีครับ